ฮ่าเจ้าโง่เอ้ยอ้า ต้องช่วยเจ้าเด็กนั่น นี่นายเป็นอะไรไหม ผิดคนแล้วนั่นมันทอมฮาร์ดี้ไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์ มันคืออะไรวะเนี่ย ผมต้องตายแน่เลย ผมต้องตายแน่เลย เว้ย สวยแล้ว ต้องหยุดมันไว้ เย้ย ว้าว บ้าไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย ขอโทษนะพี่ชาย ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมไม่อ่ะ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม แต่รู้สึกดีชะมัดเลย เฮ้เจ้าหนู ยังสบายดีอยู่ไหม เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย ผมนี่แหละ spiderman ตัวจริง ไม่ได้มีแค่นายหรอกนะ งั้นเหรอครับ งั้นมาวัดกันให้รู้ไปเลย โอ้ยหลังฉัน โอ้ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เข้ามาเลย แน่ใจเหรอว่าจะให้ทำอย่างนั้นน่ะ นี่นายใช้เครื่องยิงใยอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งกับเครื่องยิงใยของผมนะ ร้องไห้ออกมาสิ โอ้ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ขอโทษนะครับ ต้องถอดชุดนั้นออกมา โอเคโอเค โอ้ไม่นะ พลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้าวเจ้าหนูนั่นแข็งแกร่งชะมัด ใช่ไหมโทบี้ โอ้แย่ละ เอาล่ะต้องหาวิธีช่วยเจ้าหนูนั่นให้ได้ ตอนนี้จิตใจของเขากำลังถูกความมืดครอบงำ สีแดงหรือสีดำ ถ้าเป็นท่านผู้ชมจะเลือกสีอะไรครับ บ้าจริง ถ้าเป็นผมแล้วก็ผมจะเลือก แบ็คพิงค์งั้นเหรอ ทางนี้พ่อหนุ่มสุดฮอต
How
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะชอบไหม
Now look over here. How about this pose? Do these tights make my ass look big? Look at you.
มองมาทางนี้สิมองมาที่ฉัน
Here, wait, look at me. Oh.
เอ้านายไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ งั้นก็แจ่มเลย นายน่ะชอบถั่วบนไอศครีมไหม ไม่ชอบเหมือนกับฉันเหรอ โทบี้ ขอบใจนะ เวรละ ได้มาละ ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ขืนเป็นแบบนี้ไม่ไหวแน่ ฮ่าฮ่าได้เวลาพิซซ่าแล้ว